สวัสดีครับพี่น้องพี่น้องฟังไปรู้ทุกคนมื้อนี้ไทยเฮียนนี่ไปเที่ยวเบิดเฮียนลุยไฟเฝ้าเฮียนเอาลุงสิอยู่อยู่มันโดนเที่ยวได้ไปเที่ยวสิไปเมืองเลย
อ้ายก็บ่กิน
ไปเมืองเลยแล้วก็จะไปอ่า เขาคอนะคะ
เอาไปกินกินน้ำทางเจ้าอย่างนี้อะไรจะไปอยู่ครับผมอ่าลูก
ป้า รถสามคัน อืมลุงลุงพี่น้อง
สาวคนโตลูกสาวคนอ้าวลูกสาวคนรองนี่หว่านะขี้โป้จังเลยเนี่ย
เออ เออ
ลูกสาวคนรองขี้โป้จังเลย
โอ้ยผู้ใดเอาขีดดินมาเหยียบเกือบโอ้ย
อ้าว โอ้ยนั่นน่ะจะไปเนี่ยลุงนี่แหละลุงยางมั่วลุงยางตัวที่เลยลุงยางเดินมั่ว
ยายเมายายเหลียวไปครัวเลยโอ้ย
อืมอืมไม่เกิด เกิดอ่าลูกชายอ่าอย่างนี้ต้องเพื่อนดึงได้
แค่ดังบ่ถึง
ว่าจะใส่แบบนี้ กล้วยก็เลยไม่ได้เอากล้วยไปให้เต้า
อืม อืมอืมเตรียมพร้อมแล้วจะไปเมืองเลยพี่น้องเมืองเลยเมืองเลยฮะแนว ไปรถสามคันรถลุงคันหนึ่ง
เตากล้วยกล้วยเตาโอ้ยทั้งคุณคนนี้เตากับผม
รถแจ็คกี้คันหนึ่ง กับรถอีแม่คันหนึ่งรถคันนี้บ่ได้ไป <laughs> รถลุงจอยก็เลยรถลุงจอยไปนับนี่โอ้ยคนคนได้ไปเปลี่ยนเบิดบ้าน อืมปิดแล้วปิดแล้วเราจะพาน้องแหม่มกลับคืนสู่เย้านะคะเออเออ
ยายเมานั่งทางนู้น
อะไร
เดี๋ยวยายเมากับยายเหลืองนั่งคันนี้
บอกคนละอย่าง
แจงแจ๊เจ้
อืมไปแล้วค่ะ จะเดินทางแล้วนะคะ พี่น้องไปเมืองเลยฮะแนวไปบ้านอย่างก็แบบ
วังสะพุง
วังสะพุงเบาภาษาเลย
บ้านวังสะพุงทรายขาวบ้านทรายขาว
เออ
บ้านทรายขาว
บ้านทรายขาว
จ้า
อืมเออบ้านทรายขาว
อำเภอหาดทรายแก้ว
อืม อืม
ไอ้แหม่มไม่เข้า
ไปไปขึ้นรถขึ้นรถ
ไปคันไหนก็ไป
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรา ไปแล้วนะคุณลุงเฝ้าบ้านนะ
ครับผมสาธุสุขมันครับ
<laughs> บ่ได้อยู่ผู้เดียวดอกเดี๋ยวตุลัดก็มาอยู่น้ำมาแรง
จ้ายายกวงว่าเออยายกวงมานะแม่
เออ
เออยายกวงมานะ
ตุลัดตุลัดจะมาอยู่เป็นหมูอยู่มาแรงเราออกแล้ว
มานะยายกวงมาเด้อยายแม่
ไปไปขึ้นรถคันใหญ่นี่เลยเดี๋ยวไป